ปีใหม่ไปเลยไม่ได้เดียวเด้อจนหอดวัดถึงว่า
สาบ้านเจแบม
แม่ก็เบิดทำได้ก็เฮ็ดซ้ำหาคือว่าสิ
ตามนั้นเดี๋ยว
มีกระสูโต อาจจะสิว่าได้สิบ่จะว่าได้สิบ่เฮ็ดเฮ็ด
เพิ่นว่า เอาแล้วก็ว่า มาหอดวันเฮือนบุญเฮือนศีลเพิ่นก็สิบ่มีศรัทธาได้บ่เพิ่นว่าจังซี่แหละ
มีกาแม่นความ
บ้านเด้อ
หาแจกมาแจกหน่อยจังไดเนาะ
เราว่า
มาก่อนที่นี้สิบ่บ่
ศรัทธาก็สิมีศรัทธาได้บ่จะได้น้อยๆ
ลุงสองลุงเนาะ
มันมีพี่น้องอยู่อเมริกา
นี่คนคุมงานเด้นี่ ไอ้คนคุมงาน ไอ้คนคุมผัวแม่เนาะ
พวกนั้นโทรไปจะได้จะมาตัดสายตัดสี พวกอยู่ทางแอน บ่ติ
เนี่ย
จะพูดกันทุกคน
บอกเพื่อนกับแม่เพื่อนประบัติ
เสียงใครยัง
ห้าขวบ
เนี่ยบอกเพื่อนโรงแรมแม่กวน
เอ่อทายถุงให้
ผมเป็นบัววันเทียบเออก็ยัง
หน้าบ่
เออ
บอกว่าผู้ดอกแต่ว่า
บอก
มันมันมาตา
ถามมา
ใช่แล้วตายที่จังว่าจังซี่นะ
ปวดพูดเลย
มาตับมาติ
เราใช่
<laughs> สาปูนเนาะ
เจ้าบ้านมาบ่ ไปหาเจอเจ้าบ้านจ้าเนี่ย เพราะไอ้เขามาบอกคุณบาราจารย์ว่าจังคือที่ฟันเจ้าฟัน บ่หารกันนะเดี๋ยวเอาไปเอามาเฮา บ่มีก็ว่าโอ๊ยซาบ่ได้มา
อันนี้แผนกคุมงานอันนี้นะ
มือมือใจนี่สิ
มันซื้อที่ทางเขาบอกพักพักมัดเดียวเท่านั้น
เอา ข้าฟันก็ได้ก็สิฟัน
<laughs> สามพันไหนก็สิบพันอีนี้แม่เขาเราไหน สิบสามสิบพันแห่งไหนก็สิบสามพันเนาะ
ที่ว่าแค้นอะไรบ้านใจคันหมดดอกไม้ย่างทำเลย
แม่เอ้ยแม่เอ้ยเนี่ยนะ
มัน ก็ไปในกับใจซ้อแม่หาพัน หาพันใจซ้อโอ้ คุณบ่ได้ใจซ้อ
เขาไปพ้นเบิดดอก เอื้อยน้องไปทางบ้านที่จะหาทิพย์กับแสนเห็นบอกแสนเดี๋ยวจะเพิ่นได้เพิ่นได้
กูได้แสนหนึ่งมาตรการหอนมาตะเกียวเขาบ่มี
นะครับ โอ้
สามแสนอีก
น้ำน้ำไม่แขก
ทั้งนะ สามแสนครับนั่นนี่ซื้อพักซื้อหยาเนี่ยพี่บ่เพิ่งเข้าไปได้เงินคือได้ขนาดนี้ผมก็ว่าบ่เอา ไปปานมันก็อีกห้าแสน
สาปูน
แต่เขาเอามาใส่ ตัวจะเกี่ยวกับห้าแสน
บ้าน เจแบมบ้านน้องแบมค่ะ
ซื้อพักซื้อหยาเพิ่นได้ ก็บ่ได้เอาเพิ่นได้
บ้านน้องแบมนะคะหลังนี้ทางเจแบมก็ได้เห็ด
เขาถามมาจังซื้อมาเท่าไหร่น่ะก็ยังบ่ถาม
ห้องนี้เสร็จแล้ว
ว่าบุญได้น่ะ
ห้องข้างหน้ากำลัง
ก็บ่ได้เอาเราอีแม่ก็บ่ได้เป็นกันแม่ก็บ่ได้เป็นเงินขนาดบอกว่าหน้า
นั้นบ้านเรานะจ๊ะ
ตายเลยที่สนามแม่มีโชคโมงแห่งหนัง
ต้องตายายฮอนน่ะ ฮอนซ้ายไปนั่งพักผ่อน
เดี๋ยวนะ
อยู่อยู่ว่าอยู่แม่
ไป มาอีบอกวันที่สิบเห็นว่า เออน้อย น้ำสงกรานต์ โอ้ยผมบอก
หลังสงกรานต์มันที่สิบจะบอกสงกรานต์ก็เล่นมื้อใด
น้อยไปอีเมียไปมาคนสงกรานต์หลังสงกรานต์น้อยว่า
เออนี่นะมันถึงว่าเขาไปไหนเป็นดาวติ๊กต็อก
ดาว TikTok อยู่ไสบ่
เห็นบอกมันเป็น
ภาษาเหมือนมันเมื่อยอย่างหู
TikTok อยู่ไสคลิปเลี้ยว
โอ้มันดู
บ่เบิ่งแต่ว่าคลิปเลี้ยวสิว่า TikTok อยู่
บ่ ก็แต่ที่ว่าเพิ่นสิตั้งกล้องแบบซื้อเครื่องเครื่องกลางอันนี้ตั้งคือปลาจีนที่ว่ากระเต้นบัดนี้
มันบ่มีขากอก
มันก็เป็น
นี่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 
มัน ก็บ่อันนี้บ่เต้นมันก็บ่เต้นมันก็บ่งามบ่คือ
คอยว่าเป็ดมันดักเป็ดมันใหญ่ได้แต่กับคายออกน้ำจี้ของมันหัวอาหาร ทีหนึ่งสองหนึ่งทีหนึ่งสองหนึ่ง
อันนี้ลูกอันนี้ก็ลูก
มันนี่ออกมาอีกก็เริ่มออกเลยแม่
อีแม่เจ๊แบม
แม่สิบเจ็ดสิบแปดตัว
หันหน้าไปที่แม่เจ๊แบม
นี่แต่เหือ
แต่เจ๊ตัวไหนที่หาบ่แม่เนี่ย
ครอบครัวหน้าน้อยเนาะ
มือไหนออกที่ตัวใครจับไป
แต่มันออกมันออกมันหน่วยนะ
ก่อนกูเดี๋ยวออกตัวออกตัวหนึ่งออกตัวหนึ่ง
ออกตัวเดียว
ออกซองเพื่อมาตายหมดแดงไฟอีกที
ออกตัวหนึ่งที่เหลือตกเนาะ
ของกูหาตัว
แล้วก็มา
หมูแดงไฟหนึ่งตายตัวหนึ่งงามหนึ่งตายตัวหนึ่ง
มาต้มกินอะไรก็แพงเหมือนกันก็สองหน่วยกระโตบัดโตมาต้มไม่ก็อีก
เหลืออยู่สี่สิบหน่วยอยู่นะฮะเหลือสี่หน่วย
แต่สิออกบ่ออกหรอกแต่มาต้มมานี่ก็มีไข่ลูกก็ได้หน่วยเติบมันมันนั่นน่ะ
ฟังมึง ฟังมึงเบิ่งสองสามมือใครบอกออกแต่มันมาต้มกินสี่หน่วยของใครแม่มันออกไข่ไข่ไม้
ตายไง
มันเชิงมาหวดของเป็ดเป็ดมันพ่วงจีบปรุงวันนี้ตอนนั้นมันมันมาเชิงมันมันก็ไข่ก่อนนะอีก
ซึ่งมัน แดนแดนจากห้างผู้เรียนมาหอดเป็ดผูใหญ่สิเป็ดผูใหญ่เมื่อไรซึ่งเพิ่นสิมันเองไหนมันจะมันดีเขียว
เป็ดผู้ใหญ่มันอยากเชิงมันบ่นั่นซุ่มนี้มันบ่มันเป็ดอยู่ในคอกเดียว
เป็ดตัวผู้มึงมันบอกที่มันแดนปิ้วมาที่มันบินมาตกตุบอยู่
เออตัวนึงนะนะมันอยากวนไปวนหาเป็ดตัวนึง
มันได้ ได้ซึ่งเป็ดแม่ข่อยจนมันนับเอาว่ามันไปสิได้บ่เห็นมาฝากไข่จนได้เดือนเห็นเพิ่นมาให้เขาซื้อ จนมันดีเขียวฝากไข่อยู่กับว่าไม่เขาซื้อ
ซุ่มนี้มันก็ยังให้เขาซื้อให้ซุ่มแต่ว่ามันเอาไข่มาต้ม
ของเหลืองหมดครับ
บ่มันน่ะคันว่าบ่เป็นตาเขาเบิ่งเพิ่นสิมั่วติคันว่าเพิ่นบ่เป็นตาเขาสิเพิ่นลงหม้อโลด
ตบเลยเหรอ
เออ
แม่นฝากบุหรี่ข้างในเนี่ยเอาแม่นมาผู้ออกวัดบ่ยังพ่อหน่วย
บ่ได้อันนั้นเดือนน้ำหน่วยน้ำใดบ่ข้างมันออกค่ะ
ตัวนั้นเขาข่อยที่พกออกเว้ย
ฟังเขาบอกกันพี่น้อง
บ่ยังพ่อหน่วย
ไข่สิบสองก็ออกสิบสอง
อืมไงมันก็ฟังดี
เห็นว่ามังหวัดสุดท้ายสิบสองตัวเนาะบ่มี
อืม
ตัวว่าตัวยักษ์นี่แหละสิบเอ็ดตัวออกเบิดไข่สิบเอ็ดหน่วย
ข้างใน ข้างในสาบแบบว่าละ
ที่พกออกเว้ยที่พกแม่มันน่ะไม่ได้จ้างของเพิ่นฝากไข่อยู่บ้าน
เหมือนกันพ่อมันเป็นตาที่แตกออกยืนเฉยอยู่
บอกไข่
มันยังคือเป็นแตกๆกันสิแขก
คือว่าไข่ไม่ได้ตัวเขียลูกก็รักไปกิน
ไม่แขก ก็เป็นแตกๆ
บ่ว่าว่าข่อยหันสี่สิบกว่าหน่วยพุ่นบัดนี้มันเน่ามันก็ขาบออกมากิน
ฝากอยู่กระโจกเอา
ทิปเขาเอโอกับทิปเขาก็ใส่เงินแม่งอยู่บ่นะ
สิบสิบ เงินบ่ได้
<laughs> ก็เอาไปเบิดแล้วติ
ไปลักไปซื้อเอ็มร้อยกันบ่ซื้อก็เท่านั้นตัว ข้าตาดังขาจิ ไปจกไปบ่ไก่สิบ่แม่นบ่ไก่หรือไปวะ ยมชายว่าว่าจกออกมาให้โตไปซื้อเอ็มร้อย
แม่ค้าเพิ่นว่าบอกไทยแม่ค้าทีมงานเลี้ยงอีหร่านแม่ค้าเพิ่นเนาะ
พี่น้อยถามมาไม่แดงไม่แดงเพิ่นว่าถามยาเพิ่นบักกะโพดที่ท่านกินอยู่บ่อีแม่มานี่ล้างสงกรานต์โอ้ยได้อยู่แล้วเราท่านมาช่วงวันที่สิบบ่มีกินเนาะเด้อว่ะ
อืม
บักกะโพดกับเพศนี่แม่เด้อเบิ่งเด้อหนึ่งพริกเด้อ
บักกะโพดข้าวเฮ็ดแซ่บมันตกขายดี
ทางแกงมันมาแล้วนะนี่ทางแกงมันมาแล้ว นี่ทางหน่อย
เยี่ยมค่ะว่าเขาบอกว่าเขาเยี่ยมขายดี
โอ้มันเตะเอาตีนปูนเนาะ
ครับเพื่อครับเพื่อ
ข้ามข้ามน้องเหลียเอิด
มึงม่วงมันจะใส่มันโดนบ่เนี่ย
เออ
ไปครับเพื่อ
เนี่ย
พูดถึงมันจะมีการจะทำที่จับ
เห็นกูบอก
หัวหน้าเอ้ยยายคนดินบล็อกเขาไปทับแตกเลยหัวหน้า
ไปไป
ทางไง
พ่อเฮือนมาพุ่น
เดี๋ยวมาขายเดี๋ยวมาขาย
ทุบไปเลยทหารน่ะเอามาทุบไปแล้วของมันอะไรเนี่ยของขายอะไร
น้องขายบ่ฮะ
ไปขอมาพร้อมทหารใหญ่เท่าทหารน่ะเท่าตัวนี้ก็บ่อย
ที่ว่าทางใต้คลิปอยู่
แต่ไม่เป็นเนี่ย ตาเจ้าหาแล้วตาเจ้าจะไป ตาเจ้า ตาไปเลยเอามาให้เขาเป็นตาเนี่ย ตาตรวจก่อนเขา แล้วมันคือคือหาที่
ไอ้ส่องใส่กระจกเลย
ไปเลยเหรอ อ่าเดิน
ตา ตาตาตา
ว่าเราน้องแต่
เออดีแล้ว
เขาจะป้าปีให้ก่อน
โอ้ยจะมันดีก็ให้บ่อยต่ออันนี้ลูกผู้เป็นผู้ปันกับกับบ่กับแฟนน่ะตะโดดกับลูกผู้กับบ่กับตัวนี้ซอยต่างจองคนมันมากคือได้เฮ็ดแต่ที่นี่สามอันเรื่องนี้ไม่เป็นลูกผู้ก็เลยแหม่ข้างใน
ลูกคนเลย
เอ้ยได้เฮ็ดแต่นี่แหละขาน่ะขาที่ขานี่แหละกับนี่
เดี๋ยวบอก
ออกปากเลยกันเพาะสตอกกูเห็นคลิปอยู่ แม่ไม่หำหำไปเอานั่นเป็นอะไรน้องคู่ทำไมนะ
แกก็บอกกับประหยัดคุณมาลูกยอนเอาเรื่องแกประหยัด
อ้าวก็จะไปนอนก็คือที่ยังนี่
น้องตาจะพูด
ได้เขาเลยก่อน นอกนอก
นะ
คุณพูดเลยตาขอตาเนี่ย
แกได้ยืดลงน่ะ เจ้าพ่อคุณต้องผม
คุณอยาก
แล้วแล้วเนาะ
อย่าปากปูนจะได้โอ้ปันปูนอันนี้เข้ามา
ต้องอีกบอกต้องอีกบอกพูดนะ
ได้เลย
เบิดเลยบ่
อืม
ยังไม่เดียว
แต่ไม่ได้
โอ้
พ่อพ่อเลย
มันพ่อก็ตาก็เครื่องเดียวก็ได้แต่ว่า
โอ้ยมันสามมันเบิดโดด
เหลือจิตหนึ่งเออเหลือฝั่งเดียวเหลือหน่อยเดียว
เหลือหน่อยเดียวมันเครื่อง
คือสอบเจ๊
สิได้เอาเลย
เครื่องสอบ
ตัวนี้ตัวนั้นคนนี้คนนี้ดีตัวปลาตัวนี้จ้ะ
ยังยังอยู่ปูนปลาสองสอบสองคน แม่นบ่
อืม
นี่ก็แม่น
เออ
นี่ก็แม่แต่ว่าเท
มามาลงใส่อีกน้อยหนึ่ง
ใส่อีกเครื่องหนึ่งมันก็พอเลยค่ะ
น้ำมันอีกเครื่องสอบนี่
อืม
เราเราเราเลย
อ่า บ่บ่ได้นะเนี่ยแต่
บริณาบ่แก่
ว่าเลย
น่าจะมาแค่อันก่อนมันยัง
บริณา
แค่ไม่ดีดีดีกว่างานเนี่ย
การพับการพับเหลี่ยม
เอาไป
แกนี่บริณา
เท่านี้นะ
บางมันบ่ได้นะเลย
เราห้องจับเดือนบริณา
มันได้กูยังยังได้กูเติม
บาง
อืมจังหน่อยก่อน
อยู่หาม
บ่แล้ว ให้เขาถึงเบิดก่อน
โอ้แอปแอป
คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อนี่คนคุมงานก็ <laughs> คนคุมงานสองคน เดี๋ยวมังกล้องไอ้ที่จะถ่ายหน้าปกนี่แขก มังกล้องนู้นหันมานี่ทั้งสองคนน่ะหันมาเร็วๆคนคุมงาน
ไม่ได้ไม่ได้เห็นหุงได้เห็นแต่หมูอยู่ห่ะ
<laughs> คนคุมงานนี่เนาะ
แจ้งหนอบตาเลย